ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs TABS นะครับผม TABS ก็เป็นเกมใหม่ที่ผมเอามาเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะครับ ก็ชื่อย่อของมันคือ TABS เนี่ยคือ Total Accurate Battle Simulator นะครับก็เป็นการจำลองการต่อสู้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรยังไงถึงมันถึงดูสนุกนะฮะก็เกมนี้นะครับหลักๆคือเราสามารถที่จะ วางกองกำลังนะครับผมไว้ 2 ฝั่งนะครับจะมีฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงนะครับผมแล้วก็จะมี unit ให้เราใช้อย่างหลากหลาย เราสามารถดูไอ้เจ้า unit 2ฝั่งนี้เวลามันสู้กันได้นะครับสมมติบอกว่ามีคนป่า 17 คนฝั่งน้ำฝั่งแดงแล้วก็ฝั่งน้ำเงินนะครับก็เป็นคนป่าเหมือนกันนะ18 คนเท่ากันนะฮะเพื่อนๆมาทายกันว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาจะชนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไป นี่ครับก็พอกด start ปุ๊บการต่อสู้ก็จะเริ่มขึ้น 2 ฝั่งนะฮะเป็นคนป่าตีกันนะฮะทั้งหมดเนี่ยสองฝั่ง แต่ว่าดูทรงแล้วเหมือนฝั่งแดงจะชนะเลยนะฮะอยู่ที่การตีของใครแม่นยำแล้วก็โดน unit หลายๆตัวมากกว่ากันนะครับขึ้นกับกลยุทธ์ นะฮะนี่ครับเรียบร้อยฝั่งเมื่อตะกี้นะครับฝั่งแดงชนะไปเพราะฉะนั้นแล้วนอกจากนั้นนะผมสามารถเข้าไปสั่งการ unit แบบ FPS ได้ด้วยนะนี่ผมสามารถเข้าไปสิงร่างคนป่าหนึ่งคนนะแล้วก็สั่งทำการบัญชาการนะฮะนี่ผมก็จะเริ่มมาตีฝั่งนี้แทนนะฮะนี่ให้เพื่อนในทีมช่วยนะฮะ ลงมือตีเองก็ได้แต่ว่ามัน friendly fire นะคือมันตีกันเองได้ด้วยนะครับสบายมากอันนี้นี่นะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อนเพื่อนต้องช่วยเพื่อน นี่ต้องช่วย <laughs> ด้วยหัวทิ่ม ต้องช่วยเพื่อนเดี๋ยวเรียบร้อยนะฮะก็นี่ก็ชนะไปได้อย่างรวดเร็วนะฮะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราลองมาลองกับ unit หลายๆแบบแล้วก็ด่านที่แตกต่างออกไปนะสมมติเราบอกว่าอันนี้เมื่อกี้ฝั่งเราชนะใช่ไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยน unit ฝั่งนี้ดูบ้างนะฮะก็จะมีแบบหลายๆแบบนะฮะอย่างเช่นมี protector แล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นเรียกว่า cost ครับคือราคาของ unit นะครับที่เราเอาออกมานะฮะใช้ในแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับก็นี่ผมก็ เอาคนป่าถือหอกมาด้วยนะมา มีแนวคุ้มกันมี stoner หนึ่งตัวโอ้โหนี่แบบว่าดูค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันมากขึ้นนะฮะแต่ผมว่าฝั่งขวาก็ชนะอยู่ดีแหละนะครับเพื่อนๆคิดว่าฝั่งซ้ายมีสิทธิ์ชนะไหมนะครับให้เวลาคิด1 2 3กดสตาร์ทนะฮะผมว่า ฝั่งขวามีโอกาสชนะเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นคนป่าเยอะมากโอ้โหโดนปาหินเข้าไปแต่ยังรอดไปได้นะครับนี่ฮะหรือจะสู้พลังหมาหมู่ได้ <laughs> เรียบร้อยฮะโดนคนป่ากลืนหายไปเรียบร้อยอกอักอกอักตีเข้าไปพึกพักพึกพัก เอือก ตึบโอ้โหนี่ฮะทุบเข้าไปนะครับ โอ้โหยังเห็นไหม <laughs> ยังสู้แรงคนป่า100คนไม่ได้นะโอ้ เรียบร้อย เห็นทีว่าผมจะต้องแบบไปลงมือต่อสู้เองแล้วนะครับสมมุติว่า ฝั่งนู้นมีคนป่าอยู่ทั้งหมด18คนนะผมมีอาวุธอะไรที่จะไปสู้กับคนป่าเหล่านี้ได้บ้างนะฮะ สมมุติว่าผมจะใช้ unit ที่โจมตีระยะไกลก่อนละกัน อะไรดีนะพลหอกอันนี้น่าจะไม่ไหวนะฮะ Chieftain Stoner ปาหอกปาหอกน่าจะช้าไปนะครับ ไหนผมขอลองตัวที่มันยิงเร็วๆดิ มีตัวไหนบ้าง เอานี้ไปแล้วกัน ลองเจ้าตัว Blunderbuss ไปดูซิ นี่ฮะ ถือปืนนะครับ จะไหวไหมเนี่ย คิดว่า Blunderbuss 1 ตัวที่ผม control เองเจอกับคนป่า 18 คนใครจะชนะนะฮะ มา เดี๋ยวผมเอา Blunderbuss ไปลองดูก็ได้ โอ้ย มันยิงที่ตัวมันกระเด็นเฮ้ยขอโทษพี่ <laughs> มาแล้ว <laughs> หลักไม่รอดนะฮะ Blunderbuss นี่ไม่ผ่านนะฮะ Harpooner Harpooner นี่เอาปืนใหญ่ไปแล้วกัน นี่ปืนใหญ่ไปนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆ รอให้แบบวิ่งเป็นแถวเดียวกันก่อน นั่นแหละเป็นแถวเดียวกันปึ้งเข้าไป โอ้โห เป็นแถวนะฮะ เฮ้ย cooldown ถือว่าไม่แย่นะ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ นี่ได้อยู่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าโชคดีว่าเราถอยหลังค่อนข้างเร็วนะ <laughs> แบบนี้หนีทันแน่นอนนะ ได้อยู่นะฮะ เอาละ คู่ผัดเรียบร้อย นี่ครับมีความสนุกในการได้รังแก AI นะครับผมเหลือตัวเดียวแล้ว นายจะสู้อะไรเราได้หือ ยิงเข้าไป นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าฝั่งนู้นมี unit ที่มันแบบค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างเช่นนี่ฮะช้าง 2 ตัวนะครับ แล้วฝั่งเราเนี่ย มี unit ประเภทลองแบบ flintlock แล้วกัน ฝั่งนู้น cost เท่าไหร่ cost ประมาณ 5,000 ใช่ไหมเราลองแบบให้แบบราคามันเท่าๆกันสินะครับเอา flintlock ไปหลายๆตัว แต่ flintlock มันยิงทีนึงที่ตัวมันกระเด็นเลยนะ bomb thrower ตัวปาระเบิดนะครับ1,700 1,800นะครับ แล้วก็เอาอะไรดี โอ้โห พยายามเอา unit แบบที่อันนี้เป็นยุคเอาจะพยายามเอายุคเดียวกันไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ blunder นะฮะ อยู่ในถังเบียร์ใช่ไหมโอ้แต่ฝั่งนู้น cost มัน5,000เลยนะเนี่ย flintlock harpooner ก็ได้เผื่อจะเอาไปยิงไอ้เจ้าตัวพวกแบบช้างหน่อยนะฮะ 4,500 ละนะครับ ถ้าจะถึง 5,600 เนี่ยจะต้องเอา cannon ไปด้วยอีก 2 นะฮะ 5,600 กับ 5,600 อ่ะ ได้ cannon 1 อันนะฮะ เพื่อนๆคิดว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาอะไรจะชนะและการต่อสู้ระหว่างยุคสมัยของโจรสลัดกับยุคอะไรนะ ยุคนีแอนเดอร์ทันนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปึ้งไปเลย โอ้โห harpoon ครับ นี่ harpoon คือสามารถยิงฉมวกนะครับผมแล้วก็ โอ้โห ไปดึง unit มาได้ แต่ว่าดึงช้างไม่ไหวนะฮะ โอ้โห น้องช้างนี่แข็งแกร่งมากทีเดียว โดนช้างกระทืบ เละนะครับ ยุคโจรสลัดลือจะสู้ยุคคนป่า โอ้โห แต่ว่าช้างโดนระเบิดไป แต่ก็ดูไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ลุยเหยียบ โอ้โห โจรสลัด เหลือปืนเป็นความหวังสุดท้ายแล้ว เอ้ย ช้างตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ยุคโจรสลัดชนะไปนะครับ ยุคโจรสลัดชนะไปนะฮะ โอ้โห นี่ขนาดว่ามีช้างแมมมอสมาแล้วด้วยยังสามารถจัดการไปได้นะครับ แต่ด้วยความที่ฝั่งนี้อาจจะมี unit ที่เป็นตัวยิงเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใหม่ดูนะฮะ เราลองเปลี่ยนฝั่งนี้เป็น ลองเอา Bone Mage เอาไหมตัวละ300เอาราคาให้พอๆกันนะ โอ้โห นี่มันแพงที่ช้างนี่นะ <laughs> ช้างนี่แพงมาก งั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น Protector ดูบ้างนะครับ คือถือโล่วิ่งเข้าไปเลยนะครับ เอาโล่ชาร์จเข้าไปนะครับ แล้วก็มี Spear Thrower ด้วยนะครับ เอาไว้ปาหอกนะ ให้5ตัวแล้วกัน มันจะไหวแล้วเนี่ย ดูทรงว่ามันไม่น่าไหวเลยนะ <laughs> กองทัพโจรสลัดปาทีโอ้โห มันยิงทีนี่ เฮ้ย แต่ก็ถือว่าหอกก็ทำงานได้ดีนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะ Harpooner Harpooner ยิงฉมวกเข้าไปนะครับ โอ้โห มือปาระเบิดยังสู้ช้างไม่ได้ครับ ช้างนี่ถือว่าเป็นสายแทงที่ดีมากนะครับ ของฝั่งยุคหินนะฮะ โอ้โห น้องช้างเหยียบแหลกกระทืบแหลก โอ้โห ปกปักปกปัก เหยียบปืนใหญ่เรียบร้อยฮะ กลายเป็นว่าฝั่งยุคหินชนะไปนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งนี้ดูบ้างนะ เมื่อตะกี้คือฝั่งเจ้าช้างชนะไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูบ้างนะ เดี๋ยวคราวนี้เราเอาอะไรดีนะครับ เราลองมายุคที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยดีไหมนะครับ มี catapult นะฮะ นี่มี catapult 2คันนะครับ ราคา 2,000 มี healer ด้วย <laughs> มีพาที่เป็น healer นะครับ แล้วก็มีกองกำลัง พลธนูนะฮะ แล้วก็เอาผมพยายามจะเอา cost ให้มันเท่ากันนะครับ เอาพยายามให้ cost ที่มันแบบมันไม่ต่างกันมากนะครับ พลดาบนะฮะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย มี catapult มี knight มี healer แล้วก็ มีกษัตริย์หนึ่งองค์นะครับ โอ้แต่ฝั่งนี้ cost จะน้อยกว่าไปหน่อยนึงนะ ผมขอลดจำนวนของ squire ลงหน่อยละกันนะครับ ลดไป 4 ตัว นี่ฮะ squire ธนูด้วยนะครับ ก็ cost พอกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทายกันว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาจะชนะนะครับ แต่ผมเดาว่ามี catapult นี่ฝั่งซ้ายมีโอกาสสูงมากกว่าขวานะ เพราะว่า catapult นี่มันน่าจะแรงมากเลยนะฮะ นี่ฮะ ไปแล้วฮะ โอ้โห catapult ยิงทีนี่ โอ้โห Protector ผู้ถือโล่สมัยยุคหินยังสู้ไม่ไหว กษัตริย์มาแล้วครับผม king นะฮะ โอ้โห king เจอช้าง king ช้างโดน catapult ยิงไป2นัดช้างล้มไปแล้วนะฮะ โอ้โห ดูสู้ไม่ค่อยได้เลยนะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เหลือพลหอก2ตัว โอ้โห ยุคนี้ถือว่าแข็งแกร่งมาก <laughs> king เมื่อกี้ king โดน catapult ยิงใส่หัวไปทีนึง แต่รอดมาได้นะฮะ โอ้โห ยุคหินครับ ตกรอบไปนะฮะ เราจะลองอีกสักยุคหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่ะนี่ฮะมาเป็นยุคของโคบานนะฮะเราจะเอา Quick Draw นะครับผมมือปืนโลกพระจันทร์นั่นเองมา 2 ตัวนะครับ Dead Eye Cactus ไหมนี่ Cactus หน่อยฮะ Cactus ก็คือคนใส่ชุดกระบองเพชรแล้วมันสามารถโจมตีหมู่ได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรเอา Gunslinger ไป1อันนะครับก็เกือบเกือบพอละได้ Gunslinger เอา Lasso ไปอีกตัวไหม Lasso คือ <laughs> ขี่ม้าแล้วมีบ่วงบาศมาทำไมเนี่ยไม่น่ารอดนะฮะดูทรงแล้วนะครับนี่ฮะเอามา2ตัวคิดว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไป ลุยนะฮะโอ้โห <laughs> ไม่ได้ทำหน้าที่เลยแคคตัส โอ้โหแต่ Quick Draw นี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากทีเดียวนะครับคิงมาแล้วนะฮะคิงนี่ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนทีเดียว โอ้โหคิงครับ ฟันเละด้วยคิงมี healer คอยผูกเอาไว้ด้วยนะฮะ ทำให้ไม่ตายนะครับ คิงแข็งแกร่งมากจริงๆนะครับ นี่ครับคอย heal ฮะ ฟัน Quick Draw ตายไปเรียบร้อยโอ้โหแต่ว่า Quick Draw ก็นี่ครับโดนโอ้โห Quick Draw ชนะไปนะฮะ เดี๋ยวผมอยากจะลองเล่นดูบ้างจริงๆเลยว่าQuick Draw เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะเดี๋ยวลองขอไปสิ่งว่าล่าง Quick Draw อ๋อนี่ Quick Draw มันยิงไกลๆได้นะครับโอ้ยิงไกลแล้วแรงด้วยนะ เนี่ยครับแล้วสามารถที่จะกด spacebar ตีลังกากลับหลังได้ยิงคิง <laughs> ไล่ยิงจากไกลๆได้นะโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะ Quick Draw นี่ถือว่ายิงแรงและยิงไกลด้วยนะ นี่ <laughs> เอาปืนยิงจากระยะไกลนะครับ อ๋อมันโกงมากนี่นะเดี๋ยวลอง Quick Draw หนึ่งตัวแล้ว control เองได้ไหม นี่ฮะโอ้โหมาเป็นกองทัพฮะ โอ้ยมาโอ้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 เพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ยิงคัตเตอร์เพาก่อนโอเค ดูทรงดีนะอ๋อแถมมันหลบมันยกหลบให้ด้วยนะฮะนี้ เฮ้ยงั้นมี Quick Draw ตัวเดียวเราก็ชนะได้แล้วดิใช่ไหมยิงคิงไว้เรื่อยนะฮะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ได้อยู่นะฮะป๊อกปักอ๋อมันหลบให้ด้วยมันหลบให้ด้วยมันหลบให้ด้วยโอ้โห ร้ายกาจมากครับเดี๋ยวคิงใจเย็นเรียบร้อยฮะยิงคิงไปเรียบร้อย โอ้โห control เองมาสนุกอย่างนี้เองเนี่ยยิงพระเรียบร้อยนะครับโอ้โหยิงพระนี่บาปกรรมนะไม่ควรทำนะฮะเอาละ อ๋อตอนนี้นะครับก็คือฝั่งนี้แพ้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกสัก unit อีกแบบหนึ่งแล้วกันนะฮะกองทัพ raptor แล้วกัน โอ้กองทัพ raptor กองทัพ raptor 28 ตัว กองทัพ raptor 28 ตัวนะครับเจอกับอะไรดี เจอกับ Gatling Gun ผม control เองก็ได้มา จะทันไหมเนี่ยดูทรงเราไม่น่าเลย มันน่าจะเร็วอะ Gatling Gun สิ อ๋อเร็วมาก ไม่ทัน <laughs> ทำยังไงให้ Gatling Gun สามารถที่จะสู้กับกองทัพ raptor ได้นะฮะโอ้โหเร็วมากนะครับต้องมีตัวแทงอ่ะเดี๋ยวเอา Protector ไป tank ก่อนแล้วกันให้วิ่งไปหา Protector ก่อนมี Protector อยู่แถวนึงนะครับเดี๋ยวผมสิง Gatling Gun ก่อน ทันไหมเนี่ย โอ้โห Gatling Gun มันอย่าเพิ่งมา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 ใจเย็นเพื่อนแต่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา <laughs> ไม่ทัน ไม่ไหวนะฮะ หรือว่าต้องเป็น cannon ดี เดี๋ยวลองเป็น cannon ดูก็ได้นะ มันจะมีปืนใหญ่อยู่ 2 ประเภทนะฮะ อันนี้ประเภทที่เป็น cannon แล้วก็มีประเภทที่เป็น เดี๋ยวนะ นี่ฮะ bomb cannon นะฮะ ปืนระเบิดนะฮะ น่าจะพอได้มั้งเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะพอไหวนะ bomb cannon ดูแบบน่าจะ ระเบิดเป็น area กว้างได้ดีนะฮะ เฮ้ยอย่าขวางอย่าขวาง นี่นะยิงเพื่อนไปด้วยเลยนะฮะ อย่าเพิ่งมานะเพื่อน อย่าเพิ่งมาใจเย็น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 ยิงไปก่อนละตึ้ม raptor กับ raptor เถอะนะฮะ มาแล้ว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  ลากมาด้วย ลากมาด้วยสรุปว่าแพ้นะฮะ โอ้ย ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาทำสงครามใหญ่ๆดูบ้างดีกว่านะฮะ ปืนใหญ่ทั้งหมด 3 กระบอกนะฮะ แล้วฝั่งนี้ล่ะมีอะไรบ้างนะ มี raptor มีอะไรกัน Shouter สงครามใหญ่ๆ ฝั่งนี้เอาเป็นอะไรดี คนป่า คนป่าวิ่งตาม raptor ไม่ทันอ่ะ เอา raptor rider ไปด้วยแล้วกันไหนๆก็มี raptor แล้วนะฮะ นี่มี raptor rider นะครับโอ้โห raptor rider มาเต็มเลย อันนี้ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งรุกที่เร็วมากๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่ เอาไว้สำหรับตั้งรับนะฮะ ฝั่งตั้งรับก็ควรที่จะมีโล่ใช่ไหมเอา knight ไปแล้วกัน อัศวินตั้งด่านเอาไว้นะครับ ทั้งหมด 18,000โอ้แพงกว่าแล้วนี่ แพงกว่ามากเลยด้วย เดี๋ยวเหลืออีก 4,000 นะครับ แล้วก็มีกองทัพปืนใหญ่นะครับผม แล้วก็มีตัวอะไรอีกตัวดี Quick Draw ไปแล้ว เอา Gunslinger แล้วกันให้มันยิงสาดๆหน่อยนึงนะครับ Gunslinger Lasso นี่มันมีประโยชน์ไหมเนี่ย โอ้ย คนปาระเบิดได้ละไหม เอาไป คิดว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ อันนี้แมตช์สุดท้ายนะของสำหรับวันนี้นะฮะ ผมเดาว่าน่าจะฝั่งซ้ายนะ ดูทรงแล้ว กองทัพลุกเร็วค่อนข้างมากทีเดียวนะฮะ ไป raptor นะฮะ โอ้โห โอ้โห raptor โดน Gunslinger โอ้โห ขี่ อ๋อ นี่มันมี 2 ชีวิตเหมือน Beast Rider เลยนะฮะ คือหลังจากที่มันลงจาก raptor เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ลงมาถล่มต่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ TABS นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เจอกันวิดีโอหน้าครับ
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ
นึกว่าใครก็จะ